คุณเคยสงสัยไหมคะว่าเราทำงานหนักมาทั้งเดือน แทนที่สิ้นเดือนมาจะยอมรับสิ่งตอบแทนเป็นข้าวของเครื่องใช้ ข้าวปลาอาหาร หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แต่เรากลับยอมรับซึ่งเป็นกระดาษธนบัตรแทน และยิ่งกว่านั้น บางคนยอมรับตัวเลขเพื่อโอนเข้าบัญชี ทำไมเราถึงไม่ค่อยฉลาดกันเลยล่ะคะ ทำไมเราถึงยอมรับในสิ่งที่เลื่อนลอยและมันดูไม่จริง คำตอบก็คือ เป็นเพราะเราฉลาดมากๆต่างหากล่ะคะ เราจึงไม่รับสิ่งของที่มันไม่สะดวกต่อการใช้สอย และเราก็อาจจะได้ของที่ไม่ตรงใจเราด้วย แต่หากเรายอมรับกระดาษ ซึ่งกระดาษนั้นก็คือเงิน หรือยอมรับตัวเลขที่โอนเข้าบัญชี เราจะมั่นใจได้ว่าเราจะเอาไปใช้ซื้อของที่เราต้องการ เอาไปใช้สร้างความสะดวกสบายให้กับชีวิต